นี่ อ้าวลั่นครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ หนึ่งตัวครับผม ทำงานแล้วครับ อ่า ทำงานแล้วนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลย พอๆกันอ่ะสามตัว
ใหญ่เหมือนกันนี่
อ่านี้ได้สองอุ้ยพอได้ ลูกหนูลูกหนูพุกนะท่านก นี่ครับกรงกรงที่สองครับเพื่อนๆลั่นอยู่นะครับ แต่ว่า ได้ตัวครับ ได้ตัวหนึ่ง อ้าวกรงที่สามก็ลั่นครับ กี่ตัวไหม อ้าว เป็นหนูน้อยทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ เป็นหนูน้อยนะครับอันนี้ ฉีดน้ำหอมนะครับเมื่อวาน สวัสดีครับสวัสดี กันอีกทียามเช้านะครับ เมื่อวานมาใส่หนูไว้ครับผม เก้ากรงเดี๋ยววันนี้ไป ไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะมีตัว พอได้กันหรือเปล่า เมื่อวานมาลงครับ ถ่ายไม่ถนัดนะครับทั้งถือกรงทั้งถืออะไรเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็เลยมาถ่ายตอนตอนเช้าอีกทีนะครับอันนี้ บรรยากาศทุ่งนานะครับตอนเช้าเช้า มาไกลบ้านเลยครับรอบนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกัน ไปฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่สระบุรี ติดเขาอย่างนี้นะครับ ยามเช้านี้ก็จะประมาณหกโมงครึ่งได้แล้วแหละ ทีแรกตื่นมาหกโมง นาฬิกาปลุก เหมือนฟ้ายังมืดๆอยู่ก็เลยยังไม่ได้ออกมา นี่พอใกล้หกโมงครึ่งก็ ขับรถออกมา มา กู้ดูกันนะครับแต่ว่าดูกรงแรกไปแล้วครับ กรงแรกไม่มีตัวนะครับ กรงแรกไม่มีตัว ไปครับไปลุ้นกันต่อ นี่ครับกรงกรงที่สองครับเพื่อนๆลั่นอยู่นะครับ แต่ว่า ได้ตัวครับ ได้ตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวดู กรงที่สามต่อนะครับดักไว้ข้างๆกันเนี่ยครับผม อ้าวกรงที่สามก็ลั่นครับ กี่ตัวไหม อ้าว เป็นหนูน้อยทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ เป็นหนูน้อยนะครับอันนี้ ฉีดน้ำหอมนะครับเมื่อวาน เป็นหนูน้อยนะครับ ต้องเก็บหน่อยนะครับ <laughs> มาไกลอยู่ครับผม มาไกลต้องเก็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกรงที่สี่ต่อเลยครับ กลางคืนไม่ได้มายามนะครับเพราะมันไกล อ้าวกรงที่สี่ก็ลั่นครับ ลั่นนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวครับผม โอ้โห ขึ้นหลังกรงครับ ลั่นสามหลังเลยนะครับ ติดสองตัว นี่นะครับเดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยว เดินอีกครับ เหลืออีก เหลืออีกห้ากรงนะครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ลั่นอยู่ครับลั่นสามกรงเลยนะแต่ว่า ขึ้นหลังกรงไปตัวหนึ่ง ขึ้นหลังกรงไปตัวนะครับ หนูตัวไม่ใหญ่ครับ ถ้าตัวเล็กเข้าก่อนบางทีตัวใหญ่ออกดึกๆมาก็ เข้าไม่ทันนะครับ ต้องมีซ้ำกันมาครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อครับ ไม่ลั่นนะครับกรงนี้ กรงนี้ไม่ลั่น โอ้โห มีรอยกัดหญ้าไว้นะครับแต่ว่าไม่ ไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปลุ้นต่ออีกสามกรงนะครับ กรงเปล่าครับเพื่อนๆอากาศก็เย็นอยู่นะครับหนาวๆอยู่ ไปครับไปลุ้นต่อครับ นี่ครับบรรยากาศ ลกๆข้างในเป็นป่ายะคานะครับ นี่เริ่มมาตอกหลัก เลี้ยงควายแล้วครับเดี๋ยว ถ้าจะมีเจ้าของควายมาขึงลวดนะครับผมเดี๋ยวก็จะดักไม่ได้แล้ว อันนี้ก็มาดัก ตามหลังแล้วนะครับ วันนั้นมาดูทางเห็นพวกลงบ่วงไว้เต็มเลย ไม่รู้ว่าได้ตัวกันหรือเปล่า ลงบ่วงไว้เป็นร้อยครับ มาดูทางไว้ นี่ก็มาหาดู มันเป็นทางเก่าๆครับผม มันก็ไม่ได้แบบทางสดมาก ลงไว้ตรงไหนเนาะนี่ อ้าวลั่นครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ หนึ่งตัวครับผม ทำงานแล้วครับ อ่า ทำงานแล้วนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลย อีกกรงหนึ่งครับ กรงนี้ไม่ลั่นครับ ไม่ลั่น นี่นะครับตัว ตัวที่สามครับ ทางมันเก่านะครับไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า มันได้มีหลงๆอยู่ข้างในหญ้ามันหนาครับ ไม่ได้เดินเข้าไปอ่ะเหลือกรงสุดท้ายแล้วครับ รีบเดินครับหอบเหมือนกันครับไกลด้วย มาลุ้นกรงนี้ครับ ไม่ลั่นครับเพื่อนๆ ไม่ลั่นนะครับ เอาแล้วครับไม่ฟาวแล้วครับผม สามแต้มครับเดี๋ยวไปสรุปตัวให้เห็นชัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ พอได้ผัดครับ พอได้ผัดนะครับไม่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยวนะครับ ดักเก้าได้สามครับ ลั่นฟาวไปหนึ่ง แสดงว่าต้องมีหนูใหญ่อยู่ข้างในเนี่ยครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เดินเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมมาดักนะครับ ในป่าเนี่ยตอนที่ยามยังไม่รกขนาดนี้นะครับ หนูมันเยอะครับแต่ก่อนหลายปีแล้วครับ ทีนี้ผมไม่ได้มานานแล้ว พอดีขับรถมาหาดักนะครับเพราะแถวบ้านมันก็ไม่มีที่จะดักเหมือนกัน โอ้ พอได้กินครับ เหยื่อขี้ใต้นะครับฉีดน้ำหอม นะครับขี้ใต้ก็ จุดไฟก็ได้หรือไม่จุดไฟก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้จุดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นขี้ใต้แข็งกลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงครับผมต้องใช้น้ำหอมช่วย นะ โอ้โห สามตัว ไปครับเดี๋ยวไปสรุปยอดที่รถครับรถจอดอยู่นู่น ไปครับเพื่อนๆ พอๆกันน่ะ
เออตัวใหญ่เหมือนกันนี่
สามตัว อันนี้ได้สองอุ้ยพอได้
เยี่ยมเลย
ลูกดูลูกหนูพุกก็นะนะหนก
นี่สอง
ลั่น ขึ้นหลังกงไปกงหนึ่ง เออ ได้สี่ตัว แต่ติดแค่สาม ยังดีนะหนก ไป เดี๋ยวนะ นี่ครับสามตัว เช้านี้ พอได้ผัดนะวัด นี่ พอได้ผัดนะครับ ตัวใหญ่ตัวง ขึ้นหลังกงไปกงหนึ่งนะครับยิงก็เกือบได้สี่แล้วครับผม ได้สี่ โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ สรุปยอดที่ สามตัว แล้วก็ เจอคนรู้จักนะครับเข้ามาดักได้สองตัวเหมือนกัน ดักไว้สี่หลังได้สองตัวยังเดินหากระสอบอยู่เลยนะไม่รู้ใครหยิบกระสอบไป โอ้ย ไม่เสียเที่ยวครับเช้านี้เดี๋ยวถ้าวันผมถ่ายรูปก่อน ไม่เสียเที่ยวนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับ ช่องแหไทยโบราณนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้มาทำแห ฤดูการดักหนูนะครับสารแหไม่ไหวอ่าส่งงานครับสวยๆมีตัวพอได้กินครับ